วันนี้สองลุงพามาเที่ยวเมืองเก่าที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมกันครับ ที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางแห่งอาณาจักรอันรุ่งเรือง มีวัดวาอารามเก่าแก่ ซากปรักหักพังที่ยังคงความงดงาม และมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในทุกซอกมุม ประตูแห่งกาลเวลา มุมถ่ายรูปสุดล้ำ เศียรพระพุทธรูปในรากโพ Unseen Thailand ที่โด่งดังไปทั่วโลก และปิดท้ายด้วยสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานทั้งไทยและตะวันตก วัดสไตล์โกธิกสุดอลังการที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในวัดที่สวยที่สุดในประเทศไทย และนี่คือจังหวัดอยุธยาครับ โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้เป็นอีกหนึ่ง
สวัสดีครับ
อี พี นะครับที่เรามากันที่จังหวัดอยุธยานะครับ
ใช่อี
ในรายการอะไรครับพี่พี่โตครับ
สองลุงถลุงสังขารครับผม
ถลุงสังขารกันไปเรื่อยๆนะครับนะครับ เราสองคนนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่รู้สึกว่า Amazing แล้วก็เป็น Unseen ของ
อืม
Thailand เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่โตครับ
เราอยู่ที่วัดพระงามครับ อี พี นี้นะครับ ทั้ง อี พี เราจะมาเยือนเมืองเก่าประเทศไทยนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
ที่แรกที่เรามานะครับ ก็คือวัดพระงามนะครับวัดพระงามมีอะไรครับ
ใช่แล้ว วัดพระงามเนี่ยที่นี่เนี่ยเป็นวัดเก่าแก่นะครับในสมัยอยุธยานะครับก็ผู้ก่อตั้งเนี่ยไม่ไม่สามารถระบุได้นะครับว่าก่อตั้งกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยที่นี่มีไฮไลท์อยู่ประมาณสักสองจุดนะครับต้องบอกก่อนว่าวัดพระงามเนี่ยไม่มี ถือว่าเป็นวัดแต่ว่าไม่มีพระจำวัดอยู่นะครับเป็นวัดร้างเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่เสียกรุงอยุธยาปี
เป็นวัดร้างหรือเปล่าครับเป็นวัดร้าง
สองพันสามร้อยสิบ นะครับ
อ๋อ
ก็เสียกรุงไปแล้วก็เป็นเป็นวัดร้างนะครับ
อ๋อวัดร้างเลย
ไม่มีระบุไว้ในในประวัติศาสตร์ว่าสร้างเมื่อไหร่
ครับ
นะครับสามจุดที่น่าสนใจเนี่ยมีอยู่สองจุดนะครับที่เราเห็นไปไกลๆเนี่ยนะครับเป็นพระปราง
อืม อืม ครับ
นะครับก็มีความสำคัญมีพระปรางเก่าแก่นะครับแต่วันนี้ที่เรามาเนี่ยมันเป็นไฮไลท์ ไฮไลท์ที่น่าสนใจจริงๆนะครับที่อยู่ข้างหลังของเราสองคนนี้
อืม คือนี้
เขาเรียกว่าอะไรครับ
ประตูการกาลเวลาครับผม
ประตูแห่งกาลเวลานะครับมันมีความสำคัญยังไงครับประตูแห่งกาลเวลา
ด้วยความเชื่อนะครับ ประตูแห่งกาลเวลาเนี่ย
ครับ
ถ้าใครได้มาเยือนนะครับ ใครได้มา ลอดใต้นะครับ จะสัมผัสถึงพลังงานนะครับ พลังแห่ง เอ่อ เมืองเก่านะครับเชื่อกันว่าถ้าใครได้ลอดเนี่ย
ใช่ใช่
ได้รับพลังงานเหมือนเปรียบเสมือนข้ามย้อนเวลากลับไปสู่ยุคอยุธยาเลย
ใช่ อืม
นะครับก็ได้รับพลังได้สัมผัสนะครับ ถึงพลังแห่งเมืองอยุธยาของเรา เมืองที่รุ่งเรือง
อืม
นะครับ
เป็นก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ
ที่เราจะสังเกตว่าเป็นเหมือนกับเป็นประตูทางผ่านเข้าไปในในวัดนะครับแล้วก็จะมีต้นโพเนี่ย
ใช่ อืม
นะครับที่เขาเติบโตมาแล้วก็ตามหลักธรณีวิทยาเนี่ยเห็นไหมครับก็จะ อ๋อคลุมนะครับเพราะรูปร่างเขาก็จะคลุมตัว ทางประตูเข้าก็กลายเป็นซุ้มประตูที่มีความสวยงาม
ครับ
นะครับอันนี้เข้าไปเขาก็เลยคนที่นี่เขาตั้งชื่อว่าเป็นประตูแห่งกาลเวลา
อืม
นะครับเนี่ยน่าสนใจยังไงเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูพระปรางข้างในด้วยดีไหมครับพี่โต
ครับ เดี๋ยวเราลอดลองลอดสัมผัสถึงพลังงานแห่งอยุธยากัน
นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
ครับ
พอเดินผ่านซุ้มประตูแห่งกาลเวลาเข้ามาอากาศรอบตัวดูนิ่งสงบขึ้นราวกับที่นี่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกครับ ด้านหน้าเป็นพระประธานองค์ใหญ่ตั้งสงบอยู่กลางลานล้อมรอบด้วยเจดีย์เก่าแก่ที่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน กราบไหว้ขอพรให้ชีวิตเปี่ยมด้วยปัญญาเมตตาและความสงบสุขขอให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุขขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเสียงระฆังเบาๆดังแว่วมาเหมือนเป็นสัญญาณแห่งความเป็นมงคลที่เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
ตอนนี้เราเข้ามาด้านในนะครับด้านในบริเวณของวัดพระงามนะครับเราก็จะมาไหว้พุทธรูป นะครับแล้วก็ด้าน หลังนี้นะครับก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับเป็นพระอุโบสถเก่าแก่นะครับเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้างสิบห้าเมตรนะครับยาวสามสิบสี่เมตรนะครับเป็นรูประฆังนะครับฐานเป็นฐานแปดเหลี่ยมซึ่งก็มาจากมรรคมีองค์แปดนะครับ แล้วก็เป็นฐานที่สร้างทับฐานเดิมนะครับในวัดพระงามเนี่ยจากประวัติเนี่ยก็ได้สร้างและบูรณะมาหลายรอบแล้วนะครับด้านอุโบสถเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอุโบสถที่เก่าเก่าแก่มากนะครับก็อย่างที่เรากล่าวไปนะครับเป็นวัดค่อนข้างเป็นวัดร้างเพราะว่าไม่ได้รับ การบูรณะมาพอสมควรแล้ว
ครับพระพระอุโบสถนี่ก็เห็นบอกว่าสร้างคาดว่านะครับว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนตอนตอนต้นนะครับ
ตอนต้น ใช่ครับวิทยาตอนต้น
นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความสวยงามนะครับ มากๆนะครับของวัดพระงามหรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าวัดชะงาม
วัดชะงาม
ใช่
ครับผม อ่าวันนี้สองลุงถลุงสังขารนะครับมากับหนึ่งลูกหลานน้องแป้งนะครับวันนี้เรามาเที่ยวด้วยกัน
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่วัดอะไรครับเนี่ย
วัดมหาธาตุค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดมหาธาตุวรวิหารค่ะ
อือหื
ครับผมวัดมหาธาตุนะครับเป็นวัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นเลยนะครับสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งนะครับ
อ ครับ
ที่นี่นะครับวัดนี้นะครับเป็นศูนย์กลางของศาสนาพุทธเลยนะครับ
อ
นะคืรับของกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ
ม ครับ
และเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมธาตุนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ
อืมถ้าบอกว่าเราจะได้มาดูพระธาตุที่นี่เหรอครับหรือ
พระธาตุนะครับพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย ตอนที่อยู่ที่นี่นะครับเก็บไว้ในภาชนะถึงเจ็ดชั้นณปัจจุบันนะครับกรมศิลป์ก็ได้อัญเชิญไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
อืม
แล้วนอกจากนี้เนี่ยในวัดมหาธาตุมีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างคะ
อ่านอกจากจะมีอ่าโบราณสถานโบราณวัตถุนะครับเยอะมากเป็นวัดที่ใหญ่มากแล้วนะครับยังมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับจะมีเศียรพระที่อยู่ในต้นไม้เป็นจุดถ่ายภาพที่สวยงามมากที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายภาพที่นี่ครับผม
ครับ โหถือเป็นไฮไลท์แล้วก็ Unseen Thailand นะครับ ผมเห็นภาพจากทททเนี่ยก็เป็นภาพที่โปรโมทประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม ใช่ครับเชื่อกันว่าเศียรพระเนี่ยหล่นลงมาตั้งแต่ตอนเสียกรุงนะครับแล้วก็มีต้นไม้นะครับมาห่อไว้นะครับก็เปรียบเสมือนกับการปกป้องนะครับการปกป้องการคุมนะครับพุทธศาสนาไว้นะครับเป็นความเชื่อนะครับ
อื ม แล้วมีจุดอะไรที่น่าสนใจอีกครับพี่โตครับ
ก็จะมีพระปรางมหาธาตุนะครับก็เป็นพระปรางขนาดใหญ่นะครับแต่ปัจจุบันพังทลายลงมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์แล้วครับเดี๋ยวไปดูกันก็อยู่ด้านหลังนี้นะครับ
อืม โอเค โหทนไม่ไหวละ เดี๋ยวเราไปชมกันสักหน่อยดีกว่านะครับผม
อ่าเดี๋ยวเราไปเที่ยววัดมหาธาตุกันครับผม
พี่โตครับตรงนี้จุดตรงนี้เขามีความสำคัญยังไงครับพี่โตครับ
ด้านหลังก็เป็นพระปรางนะครับที่เราเกริ่นนำไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับที่บรรจุนะครับพระบรมสารีริกธาตุไว้ด้านในนะครับปัจจุบันก็พังทลายลงมาอย่างที่บอกนะครับตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์แล้วนะครับนอกจากจะมีพระบรมสารีริกธาตุที่ขุดพบแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีพุทธรูปทองคำอีกมากมายนะครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกก็จึงอัญเชิญนะครับไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ
ผมเห็นตามทางเดินที่เราเดินมาก็มีเศียรพระเนาะที่
ใช่ครับ
ที่ตกหล่นอยู่ที่พื้นอะไรเงี้ยนะครับก็
ก็ตลอดทั้งบริเวณนะครับวัดพระมหาธาตุเนี่ยก็เราจะเห็นพุทธรูปที่โดนตัดเศียรไปนี่ก็น่าเสียดายมากนะครับก็จะเป็นการถูกตัดขโมยไปบ้างเอาไว้ขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น่าเสียดาย
หรือก็เป็นเรื่องของการเสียกรุงเนาะตอนนั้นเสียกรุง
อ่าอาจจะเป็นช่วงเสียกรุงไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ครับก็มีการทำถูกทำลายแล้วก็เผาไหม้นะครับแล้วก็เกิดความเสียหาย
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
กับโบราณสถานอันที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ
ใช่ครับก็เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันได้เลยครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้พี่โตนะครับ เรามาถึงจุดที่เป็นไฮไลท์
ครับ
ของที่วัดมหาธาตุอีกอันหนึ่งถือว่าเป็น unseen ระดับโลกเลย
ครับ
เป็นรูปถ่ายที่เป็นรูปเศียรของพระพุทธรูปที่มีรากไม้เนี่ย
อืมครับ
คลุมเศียรอยู่นะครับ พระพุทธรูปเนี่ยเป็นเศียรพระพุทธรูปเนี่ยที่เป็นเศียรหนึ่งนะที่มีชื่อเสียงที่สุดในอยุธยาเลย เป็นจุดมุ่งหมายที่คนทั่วโลกเนี่ยอยากจะมาถ่ายรูปที่นี่ สังเกตว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก
ทั่วโลกจริงๆมีทุกชาติเลยทุกภาษาเลยนะครับ
เนาะแล้ว นักนักท่องเที่ยวเยอะมากจนจนเราเราอ่ะได้ได้ใกล้ๆสุดแค่ประมาณแค่นี้
เยอะมากเยอะมาก วันนี้เรามาถ่ายวันธรรมดาด้วยนะครับคนเยอะขนาดนี้ตอนเสาร์อาทิตย์นี่โอ้โหน่าจะคนเยอะกว่านี้เยอะๆเลย
อืม นะครับ เศียรพระพุทธรูปในรากต้นโพที่วัดมหาธาตุเป็นหนึ่งในภาพที่มีชื่อเสียงที่สุดและเป็นหนึ่งใน Unseen Thailand ของประเทศไทยที่มีความโด่งดังระดับโลกเป็นจุดหมายที่นักท่องเที่ยวและผู้ศรัทธาต้องมาเยี่ยมชมครับ ส่วนเรื่องราวความเป็นมานั้นมีความเชื่อกันว่าหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่าในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ วัดมหาธาตุถูกเผาทำลายพระพุทธรูปและโบราณวัตถุถูกทำลายและถูกลักลอบนำออกไปเศียรของพระพุทธรูปองค์นี้อาจถูกทิ้งไว้บนพื้นดินแล้วต้นโพที่อยู่ใกล้ๆค่อยๆเติบโตขึ้นมาห่อหุ้มเศียรพระพุทธรูปจนกลายเป็นภาพที่เราเห็นในปัจจุบันครับหลายคนเชื่อว่านี่เป็นปรากฏการณ์ที่แสดงถึงพลังอันศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้ององค์พระจากการถูกทำลายครับ เศียรพระพุทธรูปในรากต้นโพนี้ได้รับความเคารพจากนักท่องเที่ยวและผู้ศรัทธาโดยมีกฎที่สำคัญนะครับในการถ่ายภาพและเยี่ยมชมห้ามยืนสูงกว่าพระเศียรนักท่องเที่ยวที่ต้องการถ่ายรูปต้องนั่งหรือคุกเข่าเสมอเพื่อเป็นการให้ความเคารพแก่พระเศียรครับ
ตอนนี้ก็มาสัมผัสนะครับองค์จริงสวยงามมากเป็น
ใช่ใช่ใช่นะครับอันนี้ก็ถือว่าอีกเป็นอีกที่นึงเป็นวัดหนึ่งที่มีความสวยงามแล้วก็เป็น Unseen
Unseen Unseen
Thailand เลยเป็น unseen ระดับโลกเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเรามีไหนยังมีอีกไฮไลท์ที่น่าสนใจอีกนะครับ
ดูดูดูกันต่อไป ครับผม
โอเคครับ ตอนนี้ก็เรามาอีกวัดหนึ่งนะครับในจังหวัดอยุธยานะครับวัดนี้ชื่อว่าวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับ
อ่า
สังเกตว่าไหนเราสองลุงถลุงสังขารเรามาเนี่ยไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
วัด
ไหนวัดครับผมยังไม่เห็นวัดเลยผมเห็นแต่ศาลา
ครับ มาง่ายๆมาง่ายๆอย่างเราก็คงไม่ใช่สองลุงนะครับมันก็ต้องถลุงสังขารกันสักนิดนึง
น้ำ ครับ ถล่มกันนิดนึง
ครับเรามาวัดเนี่ยวัดนี้เป็นวัดพิเศษวัดหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งการเดินทางของเราเนี่ยต้องข้ามกระเช้าครับ
อ๋อมันต้องข้ามกระเช้าไปเหรอครับ
นี่ ใช่ ตรงนี้เป็นเกาะ
ครับ
นะครับเป็นเกาะกลางน้ำ
คือวัดอยู่กลางเกาะ
ใช่จะไม่มีถนนข้าม
อ๋อ ครับ
ไปนะครับไม่มีสะพานด้วยที่นี่ก็ทำอีกทีนึง
ไม่สร้างสะพานไม่สร้างถนนแปลว่าเราต้องนั่งกระเช้าเท่านั้นที่จะข้ามไปวัดได้
ใช่ ใช่แล้ว
อ๋อแต่เราต้องข้ามกระเช้าไปฝั่งนู้นกระเช้าหน้าตาเป็นยังไงครับ
ใช่ ก็เป็นเนี่ยครับเป็นทรงเป็นเป็นทรงเป็นเป็นบ้านๆนี้ครับเข้าไป
อ๋อครับ
นะก็ก็มีกระเช้าทั้งไปและกลับ
ครับ
นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูนะว่าที่วัด นิเวศธรรมประวัติเนี่ยเขามีแบบ ไฮไลท์ยังไงเราถึงสองลุงอย่างเราเนี่ยถึงพามา
ถึงต้องมาถลุงกันถึงนี่
มาดูอันนี้นิดนึงนะครับน่าสนใจนะครับเพราะว่าวัดใน
อืม ครับ
อยุธยาเนี่ยมีเยอะแยะ
ใช่
แต่ทำไมเราถึงเลือกวัดนี้เป็นไฮไลท์เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
นะ เดี๋ยวดูครับกำลังข้ามมาเลยเดี๋ยวเราจะข้ามแบบนั้นไป นะครับ
ตอนนี้กระเช้าก็มาถึงแล้วใช่ไหมครับ
เช้าครับกระเช้าที่เราจะข้ามไปฝั่งนู้น
โอเค ได้เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวไปด้วยกันครับ
มาครับ
หลังจากที่เราข้ามกระเช้ามาแล้วนะครับ เราก็มีตู้บริจาคน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็บริจาคค่าไฟสำหรับข้ามกระเช้านะครับ เป็นตู้ที่แบบน่ารักน่ารักนะครับ นะครับ เราก็จะสังเกตว่าภายในวัดนะครับ บริเวณวัดนะครับ ซึ่งมีความไม่เหมือนวัดเลยนะครับพี่โต
เป็นโบสถ์มากกว่าเป็นคล้ายๆโบสถ์ทรงยุโรปทั้งนั้นเลยครับ นี่เป็นสิ่งที่
ถือว่าเป็นไฮไลท์
ไฮไลท์เป็นสิ่งพิเศษที่ไม่เหมือนวัดที่อื่นในอยุธยานะครับ
แห่งหนึ่งนะครับ เป็นวัดไทยสไตล์ยุโรปนั่นเอง
ใช่ครับ
ไหมครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ซึ่งสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นสไตล์ยุโรปนะครับ สวยงามนะครับ เป็นสไตล์ยุโรปแบบโคทิกนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึง เรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็น ไม่ใช่พระอุโบสถพระอุโบสถ
โบสถ์เหรอครับเป็น เป็นโบสถ์หรือเปล่าครับเนี่ย
เป็นโบสถ์ครับ
เป็นโบสถ์แบบ
สไตล์โคทิก
โคทียุโรปคือจะบอกว่าข้างในเป็นพระพุทธรูปประดิษฐานเหมือนโบสถ์วัดไทยทั่วไป
เป็นศิลป์ครับ คือจริงๆวัดนิเวศธรรม ประวัติเนี่ยก็คือวัดไทยแต่เป็นสไตล์ยุโรป
อืมเดี๋ยวเราจะมาดูว่าด้านในเนี่ยจะมีความแตกต่างกับโบสถ์วัดพุทธทั่วไปในอยุธยาขนาดไหน
แตกต่างไหมแปลกไหม
แปลกแต่ด้านนอกแหละครับ
สวยเนาะ
สวยแต่ด้านนอกแหละครับถ้าเราเห็นมาเนี่ยจะเป็นแบบ
สวยเนาะ สวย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 
แปลกตาไม่เหมือนใครจริง
ไปวัดมาทั่วประเทศไม่เคยเจอวัดสวยขนาดนี้มาก่อนแล้วแปลกไม่มีใครเหมือนเลย
ๆใช่ ใช่ครับ
สวยจริงๆเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันข้างในดีกว่าครับ
อาจจะ อ่ะ เชิญครับ เมื่อเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับก็จะเห็นว่าการตกแต่งนะครับจะเป็น สไตล์โบสถ์ของยุโรปเลยนะครับก็สวยงามมากนะครับทั้งการตกแต่งแล้วก็การใช้กระจกสีที่เราเคยเห็นในในโบสถ์นะครับมาประดับตามหน้าต่างต่างๆนะครับส่วนที่เห็นด้านหลังก็จะเป็น พระพลาที่ประทับของเสด็จพ่อรห้านะครับครั้งที่ท่านเสด็จมาทำบุญที่วัดนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเรามองขึ้นไปด้านบนประตูนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นภาพกระจกสีนะครับที่เป็นรูปของเสด็จพ่อรห้าซึ่งสวยงามมากครับเห็นจากด้านในนี้สวยงามมาก
ข้างในสวยงามมากนะครับเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบ
ครับผม
เข้ามาแบบตกใจเลย เพราะความยิ่งใหญ่อลังการนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ความสวยงามของใช้คำว่า
ครับ
โบสถ์แล้วกันเนาะเพราะว่าอยู่ที่เมืองไทยเนาะแต่ก็เป็นรูปแบบของแบบวิหารที่อยู่ในยุโรปจริง
ใช่ครับ ต้องครับเป็นศิลปะของทางยุโรปจริงๆแล้วก็ด้านหลังเราปกติก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับเป็นให้เรามากราบไหว้พุทธรูปบูชานะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าศิลปะการตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นแบบสไตล์ยุโรปนะครับก็จะเป็นพระพุทธรูปในตำแหน่งนี้เหมือนกัน
ๆเนาะแล้วเป็นพระพุทธรูปเป็นพระไทยพระพุทธรูป
ใช่ครับเป็นพระพุทธรูปเป็นพุทธเจ้าของเรานี่แหละครับ เป็นแบบพระตามวัดไทยอย่าลืมว่าที่นี่อยู่ที่อยุธยาเมืองโบราณนะครับแล้วก็มีโบสถ์แบบนี้นะครับแล้วก็การมาก็มีเสน่ห์เห็นไหมครับมีเรามาจากกระเช้าข้ามกระเช้ามามาเจอโบสถ์ พระไทยที่เป็นสไตล์ยุโรปนะครับทั้งด้านนอกด้านในนี่สวยมาก
มาแล้วว่าหายเหนื่อยเลยเนาะ
หายเหนื่อยเลยนะครับสวยมากสวยมาก
นะเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปดูว่าเรามีอะไรที่เราจะไปถลุงสังขารได้อีก
ไปถลุงกันที่ไหนอีก
เออแล้วก็
สังขารที่เราเหลืออยู่เนี่ย
ไปไปด้วยกัน
ครับ
แต่เดินเดินกันจนเข่าเสื่อมด้วยนะครับ
ไปเจอกัน เริ่มแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เริ่ม
เด็กๆไม่ทำนะ
เด็กๆตอนวัยรุ่นไม่ทำกันรายการแบบเนี้ย
อ่า มาทำตอนโตตอนแก่แล้ว
ครับ แกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วเริ่ม
เป็นลุงแล้วก็แก๊ปโอเค อี พี หน้าจะไปไหนเดี๋ยวมาชมกันดีกว่านะครับ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวไปติดตาม อี พี หน้าครับ